สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับรายการช่างมันน้าที่ช่องMeOod Channel นะครับวันนี้เราอยู่กับพี่น้ำตาลเป็น Toyota Vigo นะครับโมเดล KUN15R ก็เป็น ลักษณะภายในเครื่องครับเป็นแบบนี้เป็นเครื่อง 2KD FTV นะครับก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาซ่อมบำรุงโดยการเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง แล้วก็เปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่องกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์ที่เราจะต้องเตรียมกันนะครับผมอุปกรณ์ก็จะมีประมาณนี้นะครับก็จะเป็นน้ำมันเครื่องนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ท่านใดจะเลือกใช้นะครับผมจะใช้เป็นตัวนี้แล้วก็เป็นเบอร์ 10W30 นะครับแล้วก็กรองน้ำมันเครื่องก็จะเป็นกรองของ Toyota แท้นะครับซื้อมาจากศูนย์ให้บริการเลยครับผมส่วนอันดับต่อไปก็จะเป็นที่รองน้ำมันเครื่องนะครับก็ตัวนี้มันจะใส่ได้ประมาณ6ลิตรครึ่งนะครับที่แบบเต็มแม็กที่เขาใส่กันอยู่นะครับแต่ว่าให้เราเนี่ยเตรียมที่รองน้ำมันเครื่องเนี่ยให้มากขึ้นอาจจะเป็นแกลลอน6ลิตรแล้วก็อาจจะมีแกลลอนเสริมอีกแกลลอนนึงนะครับเพื่อเผื่อไว้สำหรับว่าถ้าน้ำมันเครื่องในเครื่องเราเยอะเกินมันก็จะได้ไม่ล้นตัวกระป๋องนี้นะครับต่อไปก็จะเป็นประแจเบอร์14นะครับวันนี้ผมใช้ประแจแหวนปักตายนะครับในการทำงานเพราะว่ามันสะดวกดีครับผมก่อนที่เราจะไปเปลี่ยนกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ครับก็เดี๋ยวเราไปดูจุดที่จะต้องถ่ายกันนะครับ ว่าอยู่ตรงไหน จะอยู่ตัวนี้นะครับ มองมุมกว้างก็จะเป็นประมาณนี้ ท้ายท้องนะครับแล้วก็ตรงนี้หน้าเครื่อง อยู่ตรงนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเรา มาทำการเปลี่ยนกันเลย โดยขั้นตอนแรกก็ให้เราดึงตัวก้านวัดน้ำมันเครื่องออกก่อนนะครับ ครับก็ในระหว่างที่เรารอน้ำมันกำลังหยดอยู่นะครับก็เรามาเปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่องกันนะครับซึ่งจะอยู่ทางด้านหันหน้าเข้าตัวรถอยู่ขวามือนะครับจะอยู่ตรงนี้หัวดำๆก็ อันนี้แล้วแต่ถ้ามันแน่นก็หาอุปกรณ์นะครับมาช่วยแต่นี้ก็คือผมใช้ความแน่นที่ไม่มากนะครับก็คือเราสามารถหมุนกับมือได้ และให้เราเนี่ยทำความสะอาดนะครับบริเวณรอบๆให้สะอาดเรียบร้อยเสร็จแล้วก็นำกรองนะครับตัวใหม่ ยังอยู่ในซีลอยู่นะครับเป็น part นี้นะครับยังอยู่ในซีลอยู่แล้วก็ดูยางตัวนี้ ให้ยางตัวนี้อยู่ในสภาพปกตินะครับโอเคเดี๋ยวเราใส่กันเลย ก็เอาพอตึงมือนะครับเพราะว่ามันมีซีลยางอยู่แล้วมันจะแน่น อัตโนมัติครั้งต่อไปเราก็จะได้ไม่ต้องหาอุปกรณ์มาถอดนะครับโอเค เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเรารอน้ำมันเครื่องนะครับหยดหมดแล้วแล้วก็เราก็มาเติมน้ำมันกันครับผม
อีกไม่กี่นาทีต่อมา
ครับเมื่อน้ำมันเราหยดหมดเรียบร้อยแล้วนะครับก็เราทำการปิดน็อต แล้วก็ขันล็อกให้แน่นนะครับ โอเค เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราไปเติมน้ำมันกันครับ ก่อนที่เราจะเติมน้ำมันนะครับก็ให้ตรวจเช็คน็อตกรองใส่หรือยังนะครับอะไรที่เราทำไว้ก่อนหน้านี้ให้ครบทุกอย่างแล้วก็เติมน้ำมันเครื่องได้เลยครับ หมดไปแล้ว6 ลิตรนะครับก็เดี๋ยวเราทำการเช็คน้ำมันจากก้านเหล็กวัดกัน เกือบอยู่ขีดสูงสุดนะครับเพราะว่าตอนนี้เรายังไม่ได้รันเครื่องนะครับซึ่งถ้ารันเครื่องแล้วน้ำมันก็จะลดต่ำลงไปอีกนะครับโอเคตอนนี้น้ำมันอยู่ในระดับที่เราจะสตาร์ทเครื่องได้แล้วก็เดี๋ยวเราจะวอร์มเครื่องทิ้งไว้ประมาณสักนาที2นาทีนะครับแล้วก็มาเช็คน้ำมันเครื่องอีกรอบนึง โอเคครับเดี๋ยวเราใส่ก้านวัดกลับเหมือนเดิมเสร็จแล้วก็ปิดฝา โอเคครบทุกอย่างแล้วเช็คเรียบร้อยก็สตาร์ทเครื่องได้ครับ แต่ตัวนี้ก็จะเป็นเทคโนโลยีนะครับถ้าให้ผมเทียบอยู่ในช่วงประมาณกึ่งสังเคราะห์นะครับระยะเปลี่ยนถ่ายก็ 10,000 กิโลหรือ 6 เดือนนะครับก็จะเป็นช่วงที่ดีที่สุดในการที่เราจะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องห้ามเกินนะครับอย่างใดอย่างหนึ่งเด็ดขาดนะครับเพราะว่าระยะทาง วิ่งเยอะจะทำให้น้ำมันเสื่อมประสิทธิภาพหรือระยะเวลาเยอะกว่าที่ผู้ผลิตกำหนดไว้ก็คือน้ำมันโดนอากาศแล้วเกิดการสันดาปหรือเกิดการใช้งานแล้วนะครับความเป็นฟิล์มที่จะหล่อลื่นให้กับเครื่องยนต์เนี่ยมันจะลดลงมาด้วยนะครับ
อีกไม่กี่นาทีต่อมา
เมื่อครบอุ่นเครื่องแล้วก็เราเช็คนะครับให้เช็คก่อน แล้วก็เช็ค ซึ่งอยู่ครึ่งหนึ่งนะครับของการเหล็กวัด ก็จะสังเกตเห็นสองปุ่มนี้นะครับ ก็ให้ น้ำมันเครื่องอยู่ในช่วงนี้นะครับอยู่ตรงกลางนี้ดีที่สุดเต็มเกินขีดนี้ก็ไม่ได้นะครับก็คือให้อยู่ในช่วงนี้เท่านั้นเยอะเกินหนักเครื่องกินน้ำมันนะครับน้อยเกินการหล่อลื่นไม่สมบูรณ์ก็ทำให้เครื่องมีปัญหาได้นะครับก็ให้อยู่ตรงกลางนี้อยู่ตรงกลางเลยจะดีที่สุดนะครับ โอเค เสร็จเรียบร้อย ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดกระดิ่งเลยครับ ถ้ามีอะไรดีๆก็จะนำมาลงให้ดูเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ คลิปหน้าก็เจอกันใหม่ สวัสดีครับ